สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนนี่ฟอร์ดที่ Channel Ford By Annie จาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้แอนมาพร้อมกับ Ford Everest คันนี้จะเป็นรุ่น สิบ นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรด้วยนะคะ เขาเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะของเจ้า Ford Everest นะคะแต่เขามาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำก็มีมาให้แล้ว เราให้ออปชั่นระบบป้องกันการพลิกคว่ำเนี่ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชันด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนจะพามาชมว่าคันนี้เนี่ยแอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้กับทางลูกค้าบ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้าเลยได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ดสามมิติแบบนี้เลยนะคะ ฟอนต์คำว่าฟอร์ดนะจะเป็นสีดำด้านหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี แสงสีขาว สาม จุดบนตัวกระจังหน้าแบบนี้นะคะ จะได้ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมเลยค่ะ เขามาพร้อมกับอะคริลิกคำว่า เอเวอเรสต์นะคะ บนฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยนะ แอนอัปเกรดไฟหน้าให้นะคะ ไฟเนี้ยแอนเอาโคมเดิมไปทำการ custom นะคะ ให้กับทางลูกค้าอัปเกรดเป็นไฟมัสแตงไฟวงแหวนให้นะคะ แบบนี้เลย พร้อมไฟวิ่งกลางวันด้วย ปกติแล้วรุ่นเทนจะยังไม่มีไฟวิ่งกลางวันนะคะ แต่คันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ครอบไฟหน้าให้นะ เพราะว่าพอเราทำไฟวิ่งกลางวันเข้าไปแล้วลูกค้าอยากให้ไฟหน้ารถเนี่ยยังดูเด่นอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้เลือกที่จะใส่ครอบไฟหน้านั่นเอง ส่วนชายกันชนด้านหน้านะแอนทำเป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ชิ้นนี้นะคะ ทำสีดำด้านให้ทั้งชิ้นรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินชมรอบๆคันนะสำหรับลูกค้าที่มีโครงการใช้รถยนต์ฟอร์ดแล้วก็ มีแนวโน้มว่า จะซื้อรุ่นไหนดี มีงบประมาณเท่าไหร่ก็ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ ด้านข้างนะแอนได้ติดตั้งเป็นคิ้วล้อแบบแนบกับตัวถังรถนะคะ ขนาด สาม นิ้วแบบนี้ จะไม่มีหมุดนะ คิ้วล้อลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้เลย อยากได้เป็น สาม นิ้ว หก นิ้ว หรือ เก้า นิ้วนะคะ เลือกได้หมดเลยนะ ส่วนล้อแม็กนะคะแอนก็ได้เปลี่ยนให้นะคะเอาล้อแม็กของเจ้าตัวไทเทเนียมพลัสก็คือล้อตัวท็อปนั่นเองเนาะมาใส่ให้ปกติแล้วรุ่น สิบ จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะแอนเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วให้ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็จะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะสำหรับส่วนอื่นๆนะคะที่เป็นโครเมียมมาจากโรงงานเนาะแอนก็ครอบเป็นสีดำด้านให้แบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มข้างกระจกมองข้าง รวมถึงมือเปิด ตัวเริ่มต้นเรามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วนะคะแอนได้เพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดให้ แล้วก็แรปหลังคาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในของตัวเทนนิดนึงนะคะ ภายในเขาก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำ เดินด้ายด้วยสีเทาดำนะคะ แบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงข้างประตูนะคะ หรือพวงมาลัยเราก็จะเป็นหนังหมดเลยนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทาดำหมดเลย รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็น Sync สาม แล้ว สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ รองรับทั้งตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยเนาะ มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้ด้วยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ เพียงแค่ลูกค้าต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน ระบบจะโทรออกไปให้ที่ศูนย์นเรนทรหนึ่งหกหกเก้า ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ระบบเกียร์ก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดค่ะ เราสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ด้วย กรณีที่เราจะขึ้นเขาลงเขานะคะ เราสามารถล็อกให้รถคันนี้ใช้เกียร์ต่ำได้นะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะ มาพร้อมกับระบบ push start ด้วย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วหน่วงตามความเร็วรถนะคะ สั่งการได้แม่นยำมากในทุกช่วงความเร็ว ทุกๆช่วงการขับขี่นะคะ เวลาที่ลูกค้าเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง เราจะไม่รู้สึกเหวอ เพราะว่าพวงมาลัยจะหน่วงให้เรานิดนึง แต่ว่า control ง่ายนะคะ และยังมาพร้อมกับ multifunction ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้จากโรงงานด้วยนะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินชมรอบๆคันนะคะ ปกติแล้วแอนยังไม่ค่อยลงรีวิวรุ่นเทนเท่าไหร่ วันนี้อยากพามารีวิวให้ชมเนาะ ด้านท้ายนะคะแอนก็ติดตั้งเป็นครีบฉลามให้ด้วย แล้วก็คาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ จะเป็นแบบมีไฟนั่นเอง เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ ไฟจะเป็นสีแดง เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง แสงคำเอเวอเรสต์จะเป็นสีขาวนะคะ แอนไม่ได้ต่อให้ติดตั้งให้ไฟเนี่ยติดตลอดเวลานะ เพื่อที่จะไม่ได้ไปแยงตารถคันที่ขับตามหลังเรามานะคะ ชายกันชนด้านหลังแอนก็ทำเป็นสีดำด้านได้เช่นเดียวกัน รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาให้ทั้งหมด สี่ จุดแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับ Ford Everest นะคะ ตัวนี้เป็นระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหน้านะเขาจะเป็นอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นหวัดลิงพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่า ช่วงล่างระบบรักษาความปลอดภัยเราให้จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นชุดแต่งเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายลูกค้าสามารถสอบถามแอนเข้ามาได้ หากดูรีวิวแล้วชอบคลิปไหนนะคะแอนลงรีวิวเอเวอเรสต์ไปค่อนข้างเยอะมากๆเลย ลูกค้าสามารถส่งคลิปนั้นนะกลับมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะมีงบประมาณอยู่เท่าไหร่จะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามได้หมดเลยนะคะแอนตอบเองทุกเคส บางทีลูกค้าไลน์มาแล้วแอนอาจจะตอบไม่ทันแอนต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะ แนะนำว่าถ้าอยากได้รายละเอียดเร็วๆนะโทรหาแอนดีกว่านะคะแอนรับเองทุกเคสตอบเองทุกเคสนะคะ สำหรับวันนี้แอนฝากลูกค้าที่เข้ามาชม Channel Ford By Annie นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie ไว้อันนิดนึง ถ้ามีรุ่นอื่นแต่งเพิ่มเติมจะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย